พาแบกดันสิ้นสุด Improve Flee นะครับหรือว่าดาบยากนั่นเอง โดยทีมหลักๆที่แบกเนี่ยผมจะมีอยู่ 3 คนแล้วก็รับแบกนะครับ3 คนด้วยกันนั่นเองครับซึ่งราคาเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้ทีนึงแล้วกันนะครับ โดยราคาเนี่ยจะมีเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นเองครับแต่เดี๋ยวผมจะบอกราคาให้ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยตัวละคร damage หลักที่เราเล่นเลยนะครับก็จะเป็นตัวอย่าง Warlock นั่นเองครับจะใช้เป็น skill master skill ของ Ghost นั่นเองนะครับซึ่งอัพตันหมดแล้วและอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวแบกนะครับก็คือตัวที่เอาไว้แทงมอนหรือว่าไว้ provoke นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการใช้ skill เชื่อมจิตนะครับกับพระนั่นเองนะครับผมหลักๆเลยก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมี skill อมตะที่จะต้องเอาไว้ใส่ให้ตัวละครของ Warlock ด้วยเช่นกันครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีการ call เกมกันอย่างดีมากครับแล้วผมเนี่ยเอาตัวไก่ลงมาเล่นนั่นเองครับ เพื่อที่จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยแบกได้จริงนะคนอื่นไม่ต้องทำ damage เลยแต่ว่าที่ทุกคนเห็นนะตรงนี้นะครับจะเป็น จะเป็น Bard อีกหนึ่งตัวเนาะที่คอยเอาไว้ buff ด้วยแต่จริงๆไม่ต้องมีก็ได้นะครับอันนี้พูดจริงนะเพราะว่าหลักๆแล้วจะใช้3คนแบกซึ่งคนอื่นก็ลงมาได้นั่นเองครับใครที่อยากจะลงนะครับด่านดาบยากก็สามารถทักหาพวกเราได้เลยนั่นเองครับ ลงผ่านนะครับ 100% นะครับอันนี้คือมีการทดลองอย่างหลายรอบแล้วนะครับคือเรียกได้ว่าเป็น10 รอบแล้วก็พาแบกหลายๆคนจึงมั่นใจได้ว่าเราแบกได้นะครับ 100% เลยถึงแม้ว่าจะมีการตายบ้างอะไรบ้างนะครับแต่นี่ผมเล่นให้ดูนะว่าผมเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยผมยืนนิ่งๆเลยนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยให้3คนเป็นคนแบกครับอย่างที่บอกครับ damage เราเป็น Warlock นะครับแล้วก็จะเป็นพระนะครับคอยให้อมตะเนาะหรือว่าคอย heal นะครับคอยชุบนะครับคนที่ตายไปนะครับรวมถึงตัวละครอย่าง Royal Guard นะครับก็มีหน้าที่ในการ provoke นะครับดึงมอนนั่นเองแล้วก็เชื่อมจิตให้พระนั่นเองครับทำให้พระนั้นถึกทนที่จะยืนได้นานได้ยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ดูกันยาวๆเพลินๆครับใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ คุณก็สามารถผ่านได้แล้วนั่นเองเนาะไม่ยากครับเพียงแค่มีคนแบกก็สามารถผ่านได้นั่นเองครับ หากสนใจสามารถทักหาพวกเราได้เลยนะครับ และก็เข้าสู่ phase 2ไปที่เรียบร้อยนะครับ phase แรกไวมากเลยนะอันนี้ผมโชว์ damage ให้ดูนะครับที่ทำไปเนี่ยอย่างที่บอกคือ damage หลักของเราจะเป็น Warlock อยู่แล้วนั่นเองครับส่วนอาชีพอื่นเนี่ยคือจะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไปนะครับในการทำทีมนั่นเองนะ ให้ดูครับ damage อย่างนี้เลยนะครับเห็นไหม นะครับคนอื่นไม่ได้ทำเลยอย่างที่เห็นเนาะแล้วดู damage Warlock ที่ขึ้นมาครับกระโดดเนาะเป็นเวท crit damage ออกประมาณนี้นะครับอาจจะดูไม่ได้ตึงมากนะครับแต่มันผ่านได้ไม่ยากนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับรับแบก3คนนะครับก็สามารถทักหาพวกเราได้เลยนะครับณตรงนี้ เดี๋ยวถ้ามีดันอื่นๆด้วยเราจะบอกเพิ่มเติมให้ละกันนะครับหลักๆก็จะมีพวกดัน Oracle ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ125นะครับแต่ว่าแล้วแต่สัปดาห์ไปนะครับสัปดาห์ไหนยากเกินไปก็คงไม่ไหวนะครับสัปดาห์ไหนง่ายก็ยังพอโอเคนะแต่คือทุกคนน่าจะเข้าใจกันดีครับว่าดัน Oracle มันแล้วแต่สัปดาห์จริงๆว่ามันยากหรือมันง่ายนั่นเองนะครับแต่หลักๆเราจะรับแบกที่ดันนี้นั่นเองครับดันอื่นก็สามารถแบกได้เช่นกันนะขอแค่คุณขอมานะครับ ในจุดนี้เนี่ยที่เห็นคืออาจจะมีการผิดพลาดกันเล็กน้อยนะแต่ว่าไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าค่อนข้างถึก
อัดใหม่ได้นะครับ
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวตัดต่อต่อเลย <laughs>
เป็นไงฮะ คือถ้าคนลงทั่วๆไปเนี่ยนะครับเฟสนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเลยก็คือพวกดาบที่มันลงมาทับหัวอย่างมากแล้วก็จะมีม้าไฟที่เราจะต้องไปยืนกันอยู่แล้วใครที่เล่นตอนม้าไฟเนี่ยก็พอจะเข้าใจได้ดีครับว่าเราจะกันมอนกันยังไงนั่นเองเนาะแต่อันนี้เนี่ยคือผมออกมาตายให้ดูเลยจริงๆไม่ได้ตั้งใจนะ <laughs> แต่ก็คือให้เห็นแล้วครับว่าอ่ะแบกกันสบายๆนะพอผ่านด่านเนี่ยก็มาชุบเอาของหรือตัวละครเรามันจะเกิดเองนั่นเองเนาะเนี่ยเห็นปะอย่างที่บอกมันไม่ยากครับ ดูเลือดบอสสิเห็นปะค่อยๆลดไปอันนี้คือจะไม่เห็น damage แล้วนะครับเพราะว่าผมตายไปนั่นเองแล้วก็อยู่ไกลเกินที่จะเห็น damage นั่นเองครับ เห็นไหมดูเลือดบอสครับใกล้ตายแล้วครับและในที่สุดครับเรียบร้อยฮะแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่คือการลงครั้งแรกด้วยนะผมเอาตัวไก่มาลงนะครับเพื่อที่จะได้เห็นเลยครับว่าสามารถแบกได้จริงๆนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับสามารถทักหาพวกเราได้เลยนั่นเองนะครับสำหรับการแบกดันดาบยากนั่นเองนะครับผมซึ่งบอกได้เลยครับว่าทีมงานพร้อมครับสำหรับการแบกเนาะไม่ยากครับและผ่านได้แน่นอนอย่าง 100% นั่นเองครับย้ำว่าผ่าน 100% นะครับอย่าลืมทักหาพวกเรานะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันในการแบกด่านต่อๆไปนั่นเองครับสวัสดีครับ